เห็นเปลือกสวยๆแบบนี้เขามีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกค่ะแต่น้องๆเชื่อไหมคะว่าพิษของเขามันมีประโยชน์ในเรื่องของวงการแพทย์ค่ะสัตว์ทะเลชนิดนี้มีนามว่าเพชฌฆาตผู้เลอโฉม วันนี้พี่เหน่งจะมานำเสนอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหอยเต้าปูนค่ะ ก่อนอื่นพี่เหน่งต้องบอกก่อนนะคะว่าในการตั้งชื่อสัตว์หรือพืชแต่ละชนิดที่เราค้นพบขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เราจะตั้งตามลักษณะที่เราเห็นภายนอกนะคะอย่างเช่นเจ้าหอยเต้าปูนตัวนี้ค่ะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า cone shell หรือ cone snail ซึ่งแปลว่าทรงกลวยหรือทรง ไอติมที่เป็นโคนนะคะ เราก็เลยเรียกชื่อที่เป็นภาษาไทยว่า หอยเต้าปูนค่ะ ค่ะสำหรับลักษณะพิเศษของหอยเต้าปูนนะคะก่อนอื่นเลยนะคะหอยเต้าปูนชนิดนี้อาศัยอยู่ในทะเลนะคะแล้วก็ อาศัยอยู่ใต้พื้นทรายนะคะซึ่งหอยเต้าปูนพวกนี้มันจะมีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะคะสามารถฆ่าชีวิต มนุษย์หรือคนที่จะเข้าไปทำอันตรายกับเขาได้นะคะในขณะเดียวกันพิษของเขาที่ว่ามีฤทธิ์ที่รุนแรงนะคะกลับช่วยนะคะ มีความเป็นประโยชน์ในเรื่องของวงการแพทย์นะคะซึ่งใช้พิษของหอยเต้าปูนนี้ค่ะแทนระงับเป็นยาแก้ปวดสามารถระงับ อาการปวดได้นานถึง3วันนะคะ หอยเต้าปูนทั่วโลกนะคะ จากรายงานมามีประมาณ 400-500 ชนิดแต่ที่พบในน่านน้ำของไทยเนี่ยค่ะมีประมาณ 300 ชนิดค่ะ หอยเต้าปูนนะคะมันจะมีอยู่พิษมันมีอยู่3กลุ่มนะคะกลุ่มแรก มันจะกินพวก ปลาเป็นอาหารนะคะอย่างเช่นตัวนี้เขาเรียกว่าหอยเต้าปูนลายแผนที่นะคะ เป็นหอยเต้าปูนที่มีพิษร้ายแรงที่สุดพวกนี้จะกินปลาเป็นอาหาร ส่วนกลุ่มที่2เป็นหอยเต้าปูนที่ กินหอยด้วยกันเป็นอาหารนะคะไม่ว่าหอยตัวนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่า ตัวที่จะกิน นะคะแล้วก็ตัวที่กลุ่มที่3เป็นหอยเต้าปูนที่กินพวกหนอนนะคะในทะเลเป็นอาหารค่ะ พิษของหอยเต้าปูนกลุ่มที่กินหนอนเป็นอาหารเนี่ยค่ะก็จะมีพิษน้อยน้อยที่สุดนะคะเราต้องทราบก่อนว่าพิษของหอยเต้าปูนเนี่ยค่ะ มีส่วนประกอบของโปรตีนนะคะเวลาเขาจะล่าเหยื่อเนี่ยค่ะเขาก็จะ สร้างน้ำพิษขึ้นมาที่ถุงน้ำพิษนะคะจากนั้น ตัวถุงน้ำพิษนะคะที่มีพิษอยู่ในถุงเนี่ยค่ะก็จะเคลื่อนไปสู่บริเวณคอหอย นะคะจากนั้นเมื่อ ถุงน้ำพิษถูกบีบตัวนะคะน้ำพิษที่อยู่ในถุงก็จะไปเคลือบ ที่บริเวณ เข็มพิษซึ่งมีลักษณะคล้ายๆฉมวกที่แทงปลานะคะก็จะไปเคลือบจากนั้นพอเหยื่อ ที่ ว่ายมาบริเวณรอบๆนะคะ หอยเต้าปูนก็จะปล่อยเข็มพิษเข้าไปยิงเหยื่อนะคะจากนั้น เหยื่อเนี่ยก็จะเป็นอัมพาตโดยชั่วขณะ นะคะพอเหยื่อเป็นอัมพาตโดยชั่วขณะแล้วเนี่ย เจ้าหอยตะปูนก็จะใช้งวงนะคะที่มีขนาดยาวกว่าเปลือกเนี่ยค่ะ สูบเหยื่อเข้ามาเป็นอาหารค่ะ ก็จะมีอยู่เคสหนึ่งที่ว่า ลูกศิษย์ไปกับอาจารย์แต่ว่าลูกศิษย์เขาอาจจะยังไม่มีประสบการณ์หรือยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเจ้าหอยเต้าปูนตัวนี้นะคะเขาก็เก็บขึ้นมาจากใต้ทะเลห่อใส่เสื้อขึ้นมานะคะแต่โชคดีมากเลยที่มันไม่ได้ยิงเข็มพิษใส่น้องคนนั้นไม่งั้นก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบคาดไม่ถึงได้ค่ะในส่วนของ พิษของหอยเต้าปูนะคะมันจะคล้ายๆกับพิษของงูนะคะซึ่งยังไม่มียารักษา โรคตัวไหนรักษาพิษของมันได้โดยเฉพาะนะคะส่วนใหญ่จะแค่รักษาไปตามอาการ สำหรับหอยเต้าปูนนะคะมัน จุดสังเกตยากมากๆเพราะว่าปกติถ้าอยู่ในธรรมชาติเนี่ยค่ะเจ้าหอยเต้าปูนเขาจะ มุดอยู่ใต้พื้นทรายโผล่มาเฉพาะแค่ ท่อนะคะท่อ สูบน้ำเฉยๆนะคะซึ่งถ้าไม่สังเกตจริงๆหรือไม่ได้ตั้งใจไปหาเขาจริงๆเนี่ยจะไม่ทราบเลยว่าเขาจะอยู่บริเวณนั้นเพราะปกติเวลานักดำน้ำลงไปอะค่ะกฎข้อแรกเลยคือห้าม ดำน้ำติดกับพื้นท้องทะเลนะคะเพื่อหนึ่งเพื่อป้องกันตัวเองจากอันตรายที่เรามองไม่เห็นใต้น้ำนะคะแล้วก็สองเพื่อ การที่เวลาเราว่ายใช่ไหมคะฟินที่เราใส่เนี่ยมันอาจจะไปก่อกวนหรือไปทำให้ปะการังแตกหักเสียหายได้หอยเต้าปูนส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในแนวปะการังแต่ว่าเขาจะซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นทรายในช่วงเวลากลางวันหรือว่าหลบอยู่ใต้ซอกหินนะคะแล้วก็หอยเต้าปูนอันนี้ค่ะอย่างที่พี่เหน่งกล่าวไปเบื้องต้นแล้วว่ามันจะกินอาหาร3กลุ่มด้วยกันคือกินด้วยกันเองแล้วก็กินปลาแล้วก็กินหนอนนะคะ แล้วก็พวกกลุ่มหอยเต้าปูนเนี่ยชอบน้ำที่อุณหภูมิสูงๆหน่อยนะคะอย่างแถบทะเลอินโดแปซิฟิกแล้วก็ทางน่านน้ำของไทยเราด้วยอะค่ะ ทำไมเราถึงต้องเก็บมา เพราะว่า งานทางด้านอนุกรมวิธานจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวอย่างจริงในการศึกษา นะคะว่าหอยเต้าปูนที่เราเก็บมาชนิดเนี้ยมันชื่ออะไร มันมีพิษแบบไหนที่พี่เหน่งเก็บมาหรือว่าที่รวบรวมอยู่ในคอลเลกชันของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะคะ ไม่แน่ในอนาคตอีก 5 ปี 10 ปี หอยชนิดนี้อาจจะสูญพันธุ์ไปจากน่านน้ำไทยหรืออาจจะสูญพันธุ์ไป จากทั่วโลกนะคะ สำหรับในคอลเลกชันพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะคะ ยังจะมีหอยเต้าปูนให้น้องๆได้เข้ามาร่วมศึกษาและร่วมเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะ นะคะ แล้วก็รูปร่างรูปทรงของมัน หากน้องๆคนไหนอยากเข้ามา ร่วมศึกษาเกี่ยวกับหอยเต้าปูนนะคะ น้องๆติดต่อมาที่หมายเลข 02-577-9999 ต่อ 1519 พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาค่ะ